สวัสดีครับนะครับอ่าอยู่กับผมมิสเตอร์ RockyZ นะฮะกับเกม DayZ StandAlone นะครับ เอ่อ เกมนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะฮะ คุณมิสเตอร์เรโอนาโดคุงซื้อให้นะครับต้องให้เครดิตเขาสักนิดนึง ก็ไม่ได้อัพคลิปนานนานมาก นะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ ของมีอยู่เท่านี้ นะไปควานหามาได้เท่านี้นะครับสำหรับตอนนี้ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวจะให้ดู setting กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะจ๊ะ อ่ะ ก็คลิปนี้ผมจะมา test สัก ห้านาทีสิบนาทีแล้วอัพลง YouTube แบบธรรมดาธรรมดาก่อนนะ test โปรแกรมมาอัดใหม่แล้วก็ กงเกมอะไรอย่างงี้ด้วย ว่ามันเออเวลาอัด cast ไป cast มามันลื่นไหมอะไรยังไง นะฮะ อ่าตอนนี้คืออยู่กลางป่าเดี๋ยวก่อน ตอนนี้มีกระโปรงมีกระเป๋ามีปืนที่ไม่มีแม็กมีหน้ากาก อันนี้ใครเอ่ยวูฟนะฮะแล้วที่ใส่อยู่นี่คือฮอกสตันหรือเปล่าใช่ฮอกสตัน ไม่รู้จะไปไหนดีเหมือนกัน หาที่ออกแป๊บ โอเคออก ภาพนี่ยังไม่ได้อัดสุดนะครับอย่างที่อย่างที่เห็นไปก็ ก็โอเค ถือว่าเล่น เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ อืม นี่สเปคก็นะครับถ้าใครติดตามก็จะพอรู้อยู่ นะจ๊ะ เดี๋ยวก็รอ งบประมาณรอของมาเดี๋ยวผมก็จะอัพ อัพสเปคขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็เอาไว้เล่นไว้ cast แล้วก็ จะได้ cast แล้วเล่นแบบภาพสวยๆเนาะมีจะได้เพิ่มอรรถรสเอ้ย bird bird ที่นั่นที่ไหนเราไม่รู้จัก อ่าอัพเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนเน็ตอีกเพราะว่าเน็ตเน็ต <laughs> เน็ต ที โอ ที นี่การอัพอัพโหลดวิดีโอนี่แค่ เท่าไหร่อะ ยังไม่ถึง ศูนย์จุดห้า จะประคุณนะครับ ใครจะไป อัพอะไรได้เกม cast ทีนี้เป็นจิกอันนี้คือที่ไหนวะเนี่ยไม่รู้จักอ่านไม่ออก ไม่ค่อยได้เล่นด้วย ก็ถ้ามีช่วงผมเงียบไปอะไรอย่างงี้ก็ เล่นโทรศัพท์ด้วย เนาะ อ่ะ อ่า มีอะไรไหมวะไม่มี กราฟิกมันสวยเวอร์เกินไปบางที เปิด โอเค อืม เปิด เปิด The more can I open yeah ไม่มีอะไรเลย โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก กระตุก อืม มัน Early Alpha อยู่นะ ใครหามาเล่นก็ คือไม่ได้น่าเกลียดอะเลยอ๋อก็เล่นได้ สนุกดี อืม จะไปรูทของในโบสถ์มันจะมีอะไรหรือเปล่า นะจ๊ะ ตอนนี้ cast ไม่กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ครับ <laughs> เอาโปรแกรมใหม่มา cast ก็ I don't know มา test test สักนิดหนึ่ง นะครัช เสียวมีคนจังเลย เข้าได้ปะวะ เฮ้ย ซอมบี้ ไม่อยากไฟสักเท่าไหร่เลยอะ เห็นปะวะ มันเห็นปะวะ เหมือนจะเห็นว่าเห็นด้วย เอ่อ อยู่ไหน จะ จะได้ไหมวะเนี่ย มันแหลกด้วย ไม่ใช่อะไร เออ อุ้ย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  โอเค อุ้ยหูยสองตัว Two enemy เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย เก็บ อุ้ย โอเค ช่างครับ โอเค ภาพสวยมาก ฟิน ค่อนข้างฟินเล็กน้อยถึงขั้นมาก เอ้ย เข้าบ้าน โอเค เปิดได้ปะวะ เปิด โอ้โห เอาละครับ อ่า การแคสก็ไว้เท่านี้ก่อน นะ อยู่ในบ้านก่อน เดี๋ยวไว้ตอน part หน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อีอี วันนี้มันมา test เฉยๆ เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ